คนที่จำเป็นต้องอุปโภคบริโภค พอบอกว่าคนอุปโภคบริโภคมีใครบ้างไม่อุปโภคบริโภคมีไหม ไม่มีไม่มีแสดงว่าลูกค้าเราเต็มบ้านเต็มเมืองเลยใช่หรือไม่ แต่ทำไมเราถึงหาลูกค้าไม่ได้ล่ะมาม่า รวยจนก็ต้องกินมาม่านะอย่างเช่นผมไปต่างประเทศเนี่ยสุดท้ายก็พึ่งมาม่า แค่ไปแค่ไม่สิบวันอย่างเงี้ยสุดท้ายไม่ไหวละอาหารที่เราไม่คุ้นเคย <laughs> สุดท้ายมีมาม่าใครมีมาม่ามาบ้าง <laughs> เห็นไหมอันนี้ผมยกตัวอย่างให้ฟัง แต่อยู่ที่นี่กินมาม่าไหมเออ แต่พอไปอยู่ต่างประเทศถามหามาม่าเออคิดดูเห็นภาพไหมผมก็เลยจะพูดว่าในที่สุดแล้วของที่เราไม่อยากจะกินก็ต้องกินอ่ะ จริงไหมอันนี้ยกตัวอย่างเพราะนี้ก็เปรียบเทียบให้เห็นภาพว่าวันนี้ ระบบที่มันจะ ส่งผลให้พวกเราสำเร็จไปด้วยกันก็คือ เราอยู่ในกรอบของแถวจัดระเบียบกันดีๆ แล้วเดี๋ยวผมจะพยายามที่ผมอยู่ที่นี่นะ อย่างน้อยเดือนหนึ่งอ่ะผมจะพยายามมาอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้งอย่างน้อยนะ ถ้ามากกว่านั้นได้ก็เราจะประกาศให้รู้ล่วงหน้า แต่วันนี้ทุกคนเข้าไปอยู่ในระบบได้แล้วก็คือทุกอาทิตย์เราเจอกันอยู่แล้ว ทุกๆสัปดาห์เนาะของไอมาไปตรงเนาะแต่ทุกวันพุธฝากทุกคนเลยนะครับอย่าขาดนะถ้าวันพุธเข้าไปได้ช่วงประมาณสักทุ่มกว่าๆไปถึงสามทุ่มเนี่ย พยายามเข้าไปอยู่ในกลุ่มของ ซี ดี เอ อันนั้นเป็นกลุ่มกว้างเลยทั้งทั้งหมดเลยในในประเทศนี้ก็คือเราทำกลุ่มของเราเอง ภายใต้องค์กรผมอ่ะ ทุกคนทำได้ที่เดียวครับโหลดซูมไว้ในมือถือ แล้วก็สอนให้ลูกหลานสอนว่าใช้ยังไงซูมเปิดปิดเปิดยังไงเข้ายังไงพอเขาส่งลิงก์ไปกดเข้าไปแล้วเนี่ยตัวไหนปิดเสียงตัวไหนเปิดเสียงตัวไหนเปิดกล้องปิดกล้อง แค่นี้เอง แล้วเราจะได้ข้อมูลความรู้ทั้งหมดเหมือนเราได้คุยแบบเนี้ย แต่เพียงแต่เราไม่ได้สัมผัสอย่างเงี้ยแต่มันเห็นกันชัดหมดแล้วนะครับเวลาคนมาพูดนะครับ ตัวนั้นแหละแล้วเหมือนที่เมื่อกี้ถ้าใครไม่เปิดซูมอดเลยนะครับของบริษัทที่ได้รางวัลน่ะ เห็นภาพไหมมันมีอิทธิพลแล้วนะถ้าประชุมปุ๊บคุณไม่เปิดซูมคุณไม่อยู่ในบรรยากาศคุณอดเผอิญประกาศชื่อเราพอดีเลย อย่างวันนี้สมมุติว่าเราเกิดเสียพอดีเลยของเราเสียพอดีเลยแล้วก็เปิดของไอ้มาหนึ่งห้าแปดอ้าวไม่มีนี่หว่าเสร็จไหมเสร็จเลยนี่ผมยกตัวอย่างเข้าใจความหมายแล้วเนาะอ่าเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่แค่เฉพาะในบริษัทเราละต่อไป เห็นไหมทุกอย่างมันค่อยๆปรับไปโลกมันเปลี่ยนนะโลกมันเปลี่ยนวิธีคิดเราก็ต้องเปลี่ยนค่อยๆปรับตัวเอง อาจจะผมเองอาจจะเป็นคนรุ่นเก่าๆที่เก่งในออฟไลน์ในออฟไลน์คือเนี่ยผมเก่งอย่างเงี้ย เรื่องเขียนกระดานไว้บอร์ดเนี้ยโอ้โหเรื่องนี้ผมถนัดเลยผมทำมายี่สิบสามสิบปีเนาะ อันนี้ผมถนัดเลยแต่หลายคนอาจจะไม่ถนัดเหมือนผมไงแต่พอวันเนี้ย โควิดมาสองปีกว่าๆเนี่ยมันเลยทำให้ต้องปรับตัวเรียนรู้ในเรื่องของออนไลน์ด้วยเพราะออนไลน์เนี่ยมันไปไกลกว่าที่เราที่มาเจออย่างเงี้ย ผมเดินทางมาที่ชั่วโมงครึ่งปกติมันมาก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งไปอ้อม มันพาผมอ้อมไปนู่น ผมก็เชื่อมันอ่ะเมื่อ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 เปิดมาแล้วก็ต้องเชื่อมันไงมันก็พาไปก็ไปกับมันอ่ะพอไปเสร็จพากูไปทำไมวะบางแคเพชรเกษมไปทำไมวะเนี่ย มันก็พาอ้อมผมมาพระรามสองจริงๆต้องดิ่งตรงมานี่เลยไอ้ความเคยชินอ้าวไม่รู้บอกกูไปเลยกูก็ไปกับมึงอ่ะคือไปเชื่อมันแล้วไง มันก็พามาจนถึงนี่แหละ
อ๋อ พี่ใหญ่ออกบางแค
ใช่
มันมีเบี่ยง
มันไปออกเพชรเกษมใช่มันไป
มันเบี่ยงตรงไง
ใช่ตรงตลอดแล้วก็ไปอ้อมแล้วก็มาผมบอกเอ้ามึงจะพากูไปไหนเนี่ยแต่มันก็ยังบอกอยู่ตลอดนะว่าเป้าหมายมาที่นี่แหละ
มันเบี่ยงตรงก็เบี่ยงซ้าย ครับ
เออก็ตามใจมันโอเคเห็นไหมอันนี้คือความพอไปเชื่อมันแล้วก็มาตามมัน นะครับแทนที่จะตรงมาอ้อมอ่ะแต่เสียเวลาไปประมาณร่วมครึ่งชั่วโมงนะครับ เพราะนั้นผมก็เลยพูดต่อว่า ความเชื่อเนี่ยมันมีอิทธิพลแต่เราก็ต้องมีเหตุผลด้วย เชื่อถ้าไม่มีประสบการณ์เนี่ยก็จะไม่ฝืนมัน แต่ถ้ามีประสบการณ์ต้องฝืนมันจริงๆถ้าผมฝืนมันหน่อยผมลัดมาทางเดิมผมอ่ะก็ล่นได้แต่ผมเนี่ยผมไม่ฝืนไงผมปล่อยมัน เพราะฉะนั้นผมเลยบอกว่าเนี่ย upline เนี่ย เป็นคนที่ปรารถนาดีกับเราเหมือนพ่อแม่ แต่บอกให้เชื่อ upline แต่ upline บางคนบอกบางคนเลยดีกว่าบางคนถ้าเขาไม่ใช่อ่ะ เราก็จะไปตามใจเขาไม่ได้นะ ฟังดีๆนะ เราก็ต้องดูด้วยในเรื่องที่เรามีเหตุผลเนี่ย ไม่ใช่ upline ไม่ดี upline มีหลายคนก็จริงแต่บางคน upline ไม่รู้เรื่องก็มี เพราะนั้นบอกพี่ใหญ่บอกให้เชื่อ upline ไปเชื่อผิดคนเข้างานเข้าเลยนะ เพราะคนก็คือคนนะเหมือนเหมือนเอางี้ดีกว่าเราไม่อยากไปล่าเรื่องเรื่องของศาสนาเนาะ เราได้ข่าวเนี่ยของพระ ที่ไม่ใช่เป็นพระนะฟังดีๆนะ แต่ไปขอยืม จีวรไปห่มเนี่ยเพื่อทำมาหากินเนี่ย มันเลยทำให้เสียเสียภาพรวมไหม
เสียหมด
เออเราก็บอกงี้มันเสียเพราะนี่คือคนนะพระสงฆ์คือคนนะ
ใช่
จริงไหมครับ
ใช่
เพราะนั้นไม่ใช่พระพุทธรูปหรือพระพุทธเจ้าไม่ใช่คนละเรื่องกัน เพราะนั้นเวลาเราเราเป็นศาสนาพุทธปุ๊บเราเห็นเราสะเทือนใจอ่ะ จริงไหมครับ
ใช่
เออผมก็เลยบอกว่าเวลาเราทำอะไรร่วมกันเนี่ยมีสองเรื่องครับเรื่องที่หนึ่งคือเราต้องตระหนักก่อนว่าเรากำลังทำอะไร แผน ของ เจ ซี เราเข้าใจไหมหน้าสี่สามหน้าสี่สิบหก ถ้าเราเข้าใจแผนปั๊บคุยระบบคุยง่ายครับพี่เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะระบบเริ่มต้นจากเราหาคนสองคนให้คนสองคนทำแบบเดียวกับเราโดยใช้ต้นทุนที่ต่ำ เลียนแบบกันได้ช่วยเหลือกันได้ ไม่มีระบบไหน ที่ถูกเรียบเรียงได้ดีเหมือนกับระบบหนึ่งสองเจ็ดห้าเรา เจ ซี ที่เขาทำมาทั่วประเทศทั่วโลกดีไหมดีมากที่เราทำมายี่สิบปีนะแต่ของเราดีกว่า ฟังดีๆนะ ดีมากเลยถ้าเป็นบริษัท เจ ซี เนี่ยแต่ระบบเราดีกว่าดีมากกับหลายๆคนที่ยังทำสเปะสปะอยู่อ่ะฟังนี้ตรงลงตัวไหม เออคนที่ทำไม่มีระบบอ่ะมันจะดีกว่าคนที่ทำมีระบบได้ยังไงอ่ะผมพูดมีเหตุผลไหม
ครับ
อ่าระหว่างเราเลือกคนที่ไม่นอกระบบกับคนในระบบเลือกใคร เลือกก๊อปปี้ใคร
ในระบบเลย
ใช่แล้วก๊อปปี้ได้เหนื่อยอยู่ตอนจัดระเบียบตัวเองเพราะอะไรที่เป็นระบบเนี่ยมันจะต้องปรับอ่ะเช่น
ครับ
เฮ้ยก็พูดอย่างเงี้ยแต่ฉันไม่ถนัดพูดอย่างเงี้ยฉันจะพูดอย่างเนี้ย ค่อยๆปรับตัวเองให้มาพูดอยู่ในกรอบของระบบพอระบบมันถ่ายทอดได้คนจำจำได้เอาไปทำต่อได้ไหม ได้ถึงเราไม่อยู่ระบบมันก็เดินไปข้างหน้าเพราะเขาทำตามระบบไม่ใช่ทำตามอำเภอใจหรือทำตามผม ตามผมเนี่ยคนตามไม่ทันหรอก แต่ผมมีระบบให้ทำดีไหมครับ
ดี
เออผมมีระบบให้ทำผมเอาตัวเองรอดได้แต่หลายคนอาจจะไม่เก่งเหมือนไม่ได้เข้าใจเหมือนผม อาจจะเอาตัวเองรอดไม่ได้แต่พอเอาระบบเข้ามาเกี่ยวข้องปุ๊บเนี่ยมันรอดได้เพราะทุกคนเดินตามระบบเห็นไหมเพราะฉะนั้นผมมั่นใจมากว่าระบบเนี่ยจะสอนจะส่งเสริมเนี่ยทำให้ทุกคนในห้องในในที่นี้สำเร็จเหมือนกันได้ ช้าเร็วขึ้นอยู่ที่ เราเป็นคน action เนี่ย เราจะทำต่อเนื่องยังไงเราโฟกัสเนี่ยขอให้ดูนะระบบหนึ่งสองเจ็ดห้าเป็นการสอนให้เราโฟกัสตัวเอง ดูนะดูโฟกัสตัวเองหนึ่งเรื่องอะไร เรื่องแผนการตลาดเราเข้าใจไหมเราเคลียร์ไหมเรื่องบริษัทเรื่องอาชีพ เรื่องของสินค้าในบริษัทที่เรากำลังทำอยู่ ถ้าเราเข้าใจเรามั่นใจไหม
ดี
พอมั่นใจเสร็จปุ๊บเราสบายใจไหมครับ
เลย
คนเราอ่ะถ้าเกิดมีความมั่นใจมีความสบายใจเวลาพูดสายตาเขาจะดูออกครับว่าเราโกหกไหม น้ำเสียง เสียงมันจะดังครับ มันจะไม่พูดแอบคุยกันสองคนนะเขาจะคุยให้อีกฝั่งบ้านหรืออีกฝั่งนึงได้ยินด้วยนี่ก็เรียกมั่นใจจริงไหมครับ
อืม
พลังเยอะไหมเยอะพอพลังเยอะไอ้คนฟังอยู่ก็ตื่นเต้นไปด้วย เพราะธุรกิจเนี่ยถ้าเรานำเขาเราไม่ตื่นเต้นอ่ะ จบนะ ทุกคนตื่นเต้นตื่นตัวตื่นเต้นตื่นตัวธุรกิจโตไหม
โต
โตแต่ไม่ให้ทำกลัวกลัวกังวลกลัวไปไหม
ไม่ไป
ไม่ไปไม่พอตามไหมไม่ตามหายไหม หายเออมันมีแค่นี้เพราะนั้นมีครับสวัสดีครับเชิญครับเออมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยว
เออเชิญเลยเชิญเลยเก้าอี้เก้าอี้ตัวอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในเจตนาที่ผมพูดถึงข้อหนึ่งคือเราข้อที่สองคือคนของเรา ผมถามนิดหนึ่งคนของเรา คนของเราคือใครคนที่เชื่อเรา
เลย
มีไหมคนที่เชื่อเรามีไหม อย่างน้อยกี่คน
สอง
สองคนหรือสองทีม ถ้ามีคนที่เชื่อเราอย่างน้อยสองคนหรือสองทีมเนี่ยเราก็ทำหน้าที่เดียวกันเลยให้เขาเป็นแบบเราเช่นรู้เหมือนเราเข้าใจมั่นใจ รู้เข้าใจมั่นใจ ไปต่อไหม อ่ารู้เข้าใจมั่นใจไม่มีทางไม่มีทางรอผมครับ แต่ถ้ารู้ไม่มั่นใจถ้ารู้ไม่เข้าใจไปต่อได้ไหม มันไปไม่ได้ แต่ถ้ารู้เข้าใจมั่นใจถึงผมห้ามบอกอย่าแล้วอย่าอย่าไม่มีทางครับยังไงก็ไปครับเรื่องอะไรธุรกิจของฉันเถียงผมด้วยเชื่อไหม
ใช่
เออพอรู้เข้าใจมั่นใจบอกอย่ามายุ่งกับฉันฉันทำได้เออใช่ไหมมันจะเป็นอย่างนี้แต่ถ้าเกิดรู้ไม่เข้าใจไม่มั่นใจถึงเรียกมานั่งคุยกี่รอบกี่รอบก็ยังมึนๆอยู่นั่นแหละเพราะอะไรก็ไม่มั่นใจไม่เข้าใจไง
ไม่เข้าใจ
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเหมือนเด็กอ่ะเวลาเราเอาไปเรียนกว่าจะจบหนึ่งชั้นเนี่ยต้องเรียนปีหนึ่งอ่ะ เขากำลังไปทำความเข้าใจว่าจะทำไงข้อสอบให้มันเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้มันผ่าน นะครับอย่างเช่นนี้มีทั้งหมดสิบห้าวิชาเนี่ยทุกวิชาต้องเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หมดถึงจะผ่าน ถ้าบอกเกือบได้เนี่ยถือว่าผ่านไหม
ใหญ่
<laughs> ระหว่างเกือบตกเนี่ยถือว่าเขาผ่านนะ ระหว่างเกือบได้เนี่ยผ่านไหม
เตรียมได้ไม่ผ่าน
ไม่ผ่านนะเออวิชาเนี่ยเกือบได้เลยแต่ต้องซ่อมไหม
สอง
ซ่อ มอุ้ยวิชาที่เกือบตกเลยเนี่ยสิบวิชาเกือบตกแต่เกือบได้อะมีห้าวิชาซ่อมกี่วิชาครับ
ห้าวิชา
เออต้องซ่อมห้าวิชาแต่บังเอิญของพวกเราไม่ได้บอกนี่ว่าต้องซ่อมกี่วิชา
ครับ
ผมก็ไม่เคยถามอ่ะไม่รู้จะซ่อมวิชาไหนดูไม่ออกเลยวิชาเรามีสามวิชาวิชาแรกคือวิชาคน ต้องซ่อมในเรื่องอะไรการมองคน มุมมองของการมองคนการเข้าใจคนการทำงานกับคนเนี่ยคุณต้องทำสามวิชานี้ได้นะ การทำงานกับคนต้องเข้าใจคนก่อนนะเพราะคนเนี่ยความคิดเหมือนกันไหม
ไม่เหมือน
ความรู้ต่างกัน